สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆ มาพ้อกับอันจุ๋ยอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆ ค่ะ <laughs> ก็สิว่าหนูแล้วสิเฒ่าอีกล่ะ หนูพุกหนูซิงเตอร์สวดหนูหยังก็ว่ากันไปล่ะ เห็นบ่กระเทียมโทนดอง ของกินแซบแบบนัวๆ เอง ตำกุ้งสด เผ็ดๆ ข้าวปุ้นคือเก่าค่ะ ผู้ใดสนใจสแกน QR code หรือว่าแอดไลน์ตาม ID ที่แจ้งเนาะค่ะ บักสะตอหรือว่าสั่งในเพจกินแซบแบบนัวๆ 2 ก็ได้ เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก ตำใส่ใบกระเทียม แซบ แซบอีหลีนั่นล่ะ หยิบหลายเทื่อแหน่เด้อ อันฟันฟ้า มันชื่ออันฟันฟ้า ย้ายทาง แดงหุ่นๆ เนี่ย มื้อนี้ก็จักสิยกเฮ็ดหยังเนาะ เอ้ย คักหลาย มักใส่ใบกระเทียมค่ะ มันหอม ข้าวปุ้นก็สาวหลายเทื่อ สาวหลายครั้งก็เพราะว่ามันเส้นมันยาวน่ะนะ เออ สะอม บักผักขาล่ะ แต่กุ้งก็กินดิบหลายก็บ่ดีดอก มันเป็นพยาธิ พยาธิคืออะไรคะ บ่รู้จักอีกละ บางคนก็ได้ ภาษาสากลก็ได้ ขี้กระตือก จักละไป กะปูดองดองเองค่ะ มันมัน ปูนา กินโลด บ่เป็นหยังดอก ผู้ใดอยากเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดเลยค่ะ บ่ยากดอก ตั้งกล้องนี่กินจั่งซี้ล่ะ บ่ได้ยาก บ่ได้ยาก ลองดู แต่ก่อนสิเฮ็ดต้องไปศึกษากฎมันก่อนเด้อค่ะ เฮ็ด YouTube น่ะ การทำ YouTube ก็เหมือนซื้อหวยนี่แหละ อีหลี เว้าสู่ฟังเลย ไม่ใช่ว่า บ่ได้ว่าเนาะ มันสิ เขาเอิ้นอิหยัง ปังไปทุกคน สิว่าจั่งซั้น แต่อันนี้คนติดตามบักแสนกว่า คนเบิ่งยังหมื่นสองหมื่นหนึ่ง บางคลิปบ่ฮอดพอซ้ำ มันก็สิเป็นจั่งซั้นเด้อค่ะ มันแล้วแต่ช่วง คนเบิ่งก็หลาย มันก็เป็นจั่งซั้น อย่าไปคาดหวังนำมันเยอะ อันสิ่งเนี่ย อันยามจั่งซี้ บางคนลงทุน ซื้อกล้อง ซื้อไมค์ ซื้อขาตั้ง ไม่ต้องลงทุน ให้มันผ่านก่อน ให้เราประสบความสำเร็จ แล้วเอาเงินของมันนั่นแหละมาลงทุนกับมัน ให้เฮ็ดจั่งซั้น อย่าไปลงทุนก่อน แรกๆ ก็บ่ได้ลงทุน บ่ได้ว่าก็ลงอยู่ 50 บาท ซื้อแนวหนีบกล้อง บ่มีเงินซื้อ เว้าเลย ไม่มีตังค์ แต่ก่อนเนี่ย <coughs> เงินเดือนใช้ก็พอจุบเดือน จุบเดือนก็หมายถึงว่าเกือบบ่พอใช้ ถูๆ ไถๆ ไปพอฮอดสิ้นเดือน บ่มีเงินสิมาลงทุนซื้อแบบนี้ดอก อันนี้มันเป็นการเอาเงินของมันมาลงทุนมัน เว้านี่บ่แม่นว่าเว้าให้ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ อย่าคิดเด้อ อย่าไปคิดแบบนั้น เชิงติดลบเด้อค่ะ อันนี้พูดให้ฟังเนาะ ถามว่าได้อิหยังบ่ เงินมันน่ะ ก็เอามาลงในคลิปนี่ ก็เบิ่งแหน่แต่ละคลิปที่จุ๋ยกินน่ะ มันไม่เหลือดอก เว้าซะเถาะ บางเดือนก็พอดีแหละ ก็ว่าจั่งซั้นก็ว่าไป พอได้เลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งตั๊ว จ่มอีกแล้ว อย่าไปคาดหวังกับสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่เราควรสิคาดหวังก็คือ สิ่งที่เราควรสิคิดก็คือ ปัจจุบัน โลกความเป็นจริง มากกว่าเด้อค่ะ สำหรับท่านที่ทักมาถามเฮ็ดจั่งใดสิปัง เฮ็ดจั่งใดสิทำคลิปค่อยสินั่น มันตอบไม่ได้ มันก็เหมือนการซื้อหวยเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ